สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องคมพันธุ์ตุลากันวันนี้ก็จะทำเมนูแกงส้มค่ะ FC ค่ะนี่ค่ะปลานิล2ตัวค่ะกำลัง ครูฤทธิ์กำลังนำใส่โคกจะตำโขกรวมกับพริกแกงส้มค่ะ FC ค่ะนี่ค่ะ มาดูกันนะคะ เอามาดูนะคะ เราจะตำปลา โขกปลาผสมกับพริกแกงส้มแล้วนะคะนี่ค่ะ ปลานิล2ตัวค่ะ FC ค่ะปลานิล2ตัวใหญ่ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมให้กำลังใจช่องคมพันธุ์ตุลากันขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องนี่ค่ะ มาเบิ้งเด้อค่ะพี่น้องเด้อตำปลานิลตัวใหญ่ๆใส่กับพริกแกงส้มค่ะนี่ค่ะ วันนี้เมนูแกงส้มค่ะ FC ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะ พอแล้วค่ะพอแล้วค่ะพอแล้วค่ะเดี๋ยวเราไปตักใส่หม้อเลยค่ะ นี่ค่ะแค่นี้ก็พอแล้วค่ะ ตักใส่หม้อเลยนะคะ ผักวันนี้ก็คือแกงส้มมะรุมนะคะใส่ดอกแคค่ะ FC ค่ะนี่ค่ะดอกแคเยอะๆมะรุมเยอะๆเอามาดูกันเลยค่ะแล้วก็จะมีกะหล่ำปีดูนะคะแล้วก็นำพริก นำ ปลานิลที่เราโขกรวมกับ พริกแกงส้มนะคะใส่ลงไปในหม้อเลยค่ะโอ้พี่น้องเบิ้ง ขุนโอรั่วเลยค่ะ จะมีน้ำล้างครก น้ำล้างครกด้วยนะคะ แซ่บอยู่หม่องน้ำล้างครกน้ำได้ค่ะพี่น้อง น้ำล้างครกน้ำล้างครก ใส่ลงไปเลยค่ะจวด นี่ค่ะใส่ลงไปเลย น้ำตาลนะคะ4 ทัพพีค่ะอยู่ในนี้ค่ะ เกลือ 1 ช้อนโต๊ะนะคะแล้วก็ ผงชูรสครึ่งช้อนโต๊ะ หม้อใหญ่นะคะวันนี้ค่ะ หม้อใหญ่ นี่ค่ะ เดี๋ยวให้น้ำแกงเราเดือด แล้วเราก็ใส่ไอ้ผักลงไปนะคะ จะมีกะหล่ำปลีมีมะรุมนะคะ มีกะหล่ำปลีมีมะรุม กดกันเลย เอามาดูนะคะหม้อกำลังเดือดค่ะ หม้อกำลังเดือด โอ้ หม้อเดือดแล้วค่ะใส่มะรุมลงไปค่ะ ใส่มะรุมลงไป แล้วก็ใส่ ใส่ดอกแคลงไปเลยค่ะปึ๊บดอกแคแล้วก็กะหล่ำปีนะคะจะมีกะหล่ำปีด้วยค่ะ ใส่ผักลงไปเยอะๆแกงส้มหม้อใหญ่เลยค่ะนี่ค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะที่เข้ามากดติดตาม กดไลค์กดแชร์ขอบคุณมากๆเลยค่ะนี่ค่ะ ว้าว สุดๆเลยค่ะนี่ค่ะ แกงส้มคำพันธุ์หม้อใหญ่เลยค่ะ ให้เดือดนะคะ ให้เดือด ใส่กะหล่ำด้วยค่ะ เจอต้นหอมด้วยคุณเล็ดขาต้นหอมมาโรยหน้า แซ่บๆเลยค่ะ คุณฤทธิ์ต้นหอมกับไอ้ผักคันจองปลาดอกที่เป็นก้านยาวๆเด้อ เอามาด้วยค่ะ คุยกันสองคนนี่แหละค่ะพี่น้องกับครูฤทธิ์ งองแงงงองแงง ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเลยนะคะที่เข้ามากดติดตาม กดไลค์กดแชร์ ขอบคุณหลายๆค่ะ ต้องเอาไอ้ ผักกะหล่ำไปให้น้องกระต่ายด้วยค่ะ น้องกระต่าย นั่นแหละ เอาเดี๋ยวเอาผักให้น้องกระต่ายด้วย เอ้า ใส่กะหล่ำลงไปเลยค่ะ FC ค่ะ นี่ค่ะใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่เยอะๆ กะหล่ำนี่ค่ะ ให้เดือดดีๆนี่ค่ะ มีผัก3อย่างนะคะมีกะหล่ำปี ดอกแค แล้วก็มะรุมค่ะนี่ค่ะ โอ้พี่น้องเบิ้ง โอ้โหปลานิลใหญ่2ตัวเลยค่ะวันนี้ค่ะนี่ค่ะ เดี๋ยวก็ให้เขาเดือด ผัก3อย่างก็พอค่ะวันนี้ค่ะ แกงส้มหม้อใหญ่ ดูเลยค่ะ FC ค่ะ ยังค่ะไว้ใส่สุดท้ายนะคะนี่ค่ะ โอ้เห็นผักกันจองใส่ผักกันจองด้วยแล้วค่ะ ดูค่ะ FC ค่ะ สุดยอดเลยค่ะ แกงส้มหม้อใหญ่เลยค่ะ ปลานิล2ตัวใหญ่ๆค่ะ FC ค่ะนี่ค่ะโอ้เบิ้งค่ะพี่น้อง วันนี้หม้อใหญ่นะคะคมพันใส่น้ำปลาร้า4 ทัพพี เกลือ1ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย4ทัพพี ผงชูรสครึ่งช้อนโต๊ะเพราะว่าหม้อใหญ่ค่ะ FC ค่ะนี่ค่ะ แซ่บๆเลยค่ะนี่ค่ะ พริกแกงส้ม4ทัพพีเหมือนกันค่ะนี่ค่ะ ผักที่ใส่ก็จะมีมะรุม แล้วก็กะหล่ำปลีผักคันจองนี่ค่ะ ดอกแคค่ะ แซ่บๆเลยเด้อค่ะพี่น้องนี่ค่ะต้มให้ผักเปื่อย ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมให้กำลังใจค่ะขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องนี่ค่ะ แซ่บๆเลยค่ะเมื่อเนี่ยว่า แกงส้มหม้อใหญ่เลยเด้อค่ะพี่น้องคุณนะโอ้ฝีมือคมพันธุ์ตุลากันค่ะ ในคมพันธุ์ปักสูตรไว้ใต้คลิปนะคะ อร่อยเลิศเลยค่ะ หัวมาก่อนเลยค่ะคุณฤทธิ์ค่ะ
ขึ้นไป
ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ
เฮ้ยเราแมวขึ้นไปโอ้
โอเคใส่เลยค่ะคุณฤทธิ์ค่ะ แซ่บๆเลยค่ะพี่น้อง เกลือ 2ช้อนโต๊ะเลยค่ะเพราะว่า หม้อใหญ่ นี่ค่ะ สุดๆเลยค่ะ ผักก็แซ่บๆเลยเด้อค่ะพี่น้องมือเนี่ย รสเข้มข้น น้ำราด เสียดาย จะเอาไปใส่โอเคพอแล้ว โอ้เดือด เดือดคักขนาดเลยค่ะพี่น้องคนละ โอ้สุดยอดเลยค่ะ แซ่บแซ่บค่ะ อร่อยเลิศรสเลยค่ะ โอ้โห สุกแล้วค่ะสุกแล้วค่ะ ตักไปทานได้เลยนะคะนี่ค่ะโอ้พี่น้องเบิ้ง แกงส้มหม้อใหญ่เลยค่ะ สุดยอดเลยค่ะ คุณฤทธิ์คะ เดี๋ยวคุณฤทธิ์ถือกล้องมาดูใกล้ๆเลยค่ะนี่ค่ะ จะถ่ายให้ FC ดูยกมาได้เลยค่ะ ดูค่ะ FC ค่ะดูปื๊ด สุดๆเลยค่ะนี่ค่ะแกงส้มหม้อใหญ่เลยค่ะนี่ค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมให้กำลังใจค่ะขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องเบิ้งปื๊ด สุดๆเลยค่ะมากินน้ำกันเด้อค่ะเด้อนี่ค่ะ สุกแล้วค่ะสุกแล้วค่ะสุกแล้วค่ะแกงส้มหม้อใหญ่เดี๋ยวคุณพันตักให้กับ FC ดูนะคะนี่ค่ะ สุดยอดเลยค่ะ นี่ค่ะ เยี่ยมมากเลยค่ะ โอเคค่ะ โอ้พี่น้องเบิ้ง โอ้สุดยอดเลยค่ะแกงส้มหม้อใหญ่เบ้อเร่อเลยค่ะเสร็จแล้วค่ะ